จับตารอบทิศเราเปิดพื้นที่ให้ทุกคนที่เจอปัญหาหรือว่าได้รับความเดือดร้อนภายในชุมชนสามารถแจ้งเรื่องเข้ามาเพื่อที่จะนำไปสู่การแก้ไขได้นะครับ วันนี้เป็นความทุกข์ใจของชาวบ้านที่ตำบลวังหลุมอำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรที่เขาเจอกับปัญหาน้ำท่วมทางเข้าออกหมู่บ้านอยู่เป็นประจำเรื่องนี้จริงๆเราไปถามความช่วยเหลือจากท้องถิ่นให้แล้วนะครับแต่ว่าก่อนอื่นลองไปฟังความยากลำบากที่พวกเขาต้องเจอกันหน่อยครับ
ลำบากมาก ลูกหลานไปโรงเรียน ก็ลำบากรถมอเตอร์ไซค์ไปไหม ไปพอไปปุ๊บ มันก็เหมือนลำบากคือ
ต้องลุยน้ำ
บางคันไปก็รถก็เสีย รถก็เสียก็จอดมาขัดหัวเทียน ผู้ใหญ่ก็ต้องไปดูแลลูกหลานบางทีมาส่งตอนเนี้ย เพราะชาวบ้านอ่ะจากกลุ่มนู้นออกมานี่ไปโรงเรียนกันเยอะไปโรงเรียนผ่านเส้นทางนี้ตลอด ผ่านเส้นทางนี้ตลอด ใช่ไหม ทีนี้ผู้ใหญ่ก็ว่าขอให้แก้ปัญหาตรงนี้ให้ผู้ใหญ่ได้ไหม
ดูแล้วนะแนวทางการแก้ไขผู้ใหญ่มองว่าจะทำยังไงอะ
ผมว่าจะเทคอนกรีตทับหลังทับคอนกรีตเก่า
เพื่อให้มันสูงกว่าเดิม
ให้มันสูงกว่าเดิม
ทุกปีเลยเนาะ
ทุกปีทุกปีตลอด เนี่ยสมมุติว่าแห้ง 2-3 วันแห้งปุ๊บเดี๋ยวถ้าฝนตกมาน้ำเหนือมา ก็อีกอ่ะก็ท่วมเหมือนเก่า ปัญหาซ้ำซากมาหลายปีแล้ว
เราก็ประสานกับนายช่าง เมื่อวานนี้เอาทรายมาลงแล้ว รู้สึกว่าไม่พอ แล้วงบที่นายช่างเขาตั้งไว้ให้ตรงนี้สร้างถนนสายเนี้ยคือกว้าง 5 เมตร ยาว 900 เมตรเนี่ยงบมัน2 ล้าน 5มันเกินกำลังของอบต.ก็เลยอยากให้ทางจังหวัดทางผู้มีอำนาจทางเหนือทางนู้นนะ ช่วยสนับสนุนมาหน่อยเมื่อวานนี้เพิ่งได้ถ่ายรูปกันไป ถ้าเกิดของอบต.เองก็ทำตามขั้นตอนตามลำดับเข้าไปว่าขอถึงนี้ถึงนี้ถึงนี้แล้วก็ประสานทางนู้น แต่เราดูแล้วกำลังเราไม่น่าจะถึง2 ล้าน
คือมันเกินงบประมาณของอบต.
5 ใช่ค่ะใช่ค่ะทางจังหวัดอะค่ะ
ขอสนับสนุนลงมา
ขอสนับสนุนลงมามั่งเพราะมันเกิดความเดือดร้อนแล้วเขาบอกท่วมทุกปี แต่นี่เพิ่งมาเป็นนายกก็ปีแรกก็เห็นเลยว่าลำบากจริงๆ ไม่สามารถทนดูได้ดูความลำบากของชาวบ้านแล้ว
คืองบประมาณเราไม่ถึง
เขาไม่ถึงค่ะ ยังไงก็ช่วยสนับสนุนกันลงมาทางไหนก็ได้นะคะ